ทุกคนครับ ผมมาที่นาอีกที่หนึ่งนะ ผมมาเจอนี่ครับ อยากให้ทุกคนเห็นว่าที่ที่ดักปลาครับที่ดักปลา นี่ ผมเจอผีเสื้อ เดี๋ยวไปดูผีเสื้อแล้ว เฮ้ยสวยนะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ผีเสื้ออะไรสีเหลืองๆมาเป็นคู่เลย เอาไปหมกเอาไปแกงเอาไปจิ้มน้ำ พริกกะปินี่อร่อยเลยแหละ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ กลางทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาที่เราทำ หว่านแล้วก็ทำนาตอนนี้มาดูผลผลิตนะครับว่า จะสวยไหมนะครับ นี่ก็เป็น ให้ดูนะครับนะครับ นี่ก็เป็นแปลงนาที่เราทำนะครับทุกคน แล้วก็มี หมูดอกหญ้าเต็มเลยครับ ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับ แต่ว่านี่คือบรรยากาศตอน เก้าโมงเช้านะครับเหมือนย้อนกลับไป สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับทุกคน สามสี่สิบ ปีที่แล้วนี่ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ยังไม่ได้ไปทำงานที่กรุงเทพนะเขาจะมาอยู่ที่ ต่างจังหวัดอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วก็ เวลา หน้าทำนาก็จะอยู่บ้านทำนาแล้วก็หลังจากทำนาเสร็จก็จะหาปูหาปลาอะไรนะครับก็จะมีใส่เบ็ดใส่มองครับ แล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไป แต่นี่ก็คือโดยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะครับมันไม่เหมือนเดิม นะครับมันก็เลย ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศย้อนไปสัก สิบยี่สิบปีเลยนะครับ สิบเผื่อสามสิบปีด้วยนะส่วน นี่ก็คือทุ่งนาครับเผื่อ บางทีใครไม่ได้มาสัมผัสนะครับ โอ้ยอะไรนี่อ๋อ ไม่ได้สัมผัสเลยนะครับว่า จะเป็นยังไง ทีนี้ผมก็เดินมาตอนนี้ก็มัน ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงแล้วนะเก้าโมงเช้าครับ น้ำหมอกยังไม่หายเลย โอ้ เลยย้อน ไม่ค่อยได้เอาตัวอะไร เฮ้ย อืมน่าจะเป็นตั๊กแตน ตั๊กแตนนะ เออนี่ครับดู รอบๆรอบๆนะครับนี่ก็คือบรรยากาศทุ่งนารอบๆเลยเขียวใช่ เขียวขจีไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ ข้าวนี่ก็ ก่อนจะออกรวงก็น่าจะประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับ แต่นี้ก็ผมคาดว่าน่าจะเดือนสิบ แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราหว่านตอนไหนนะครับ สมัยก่อนนี่จะเป็น นาดำนะนาดำนี่จะสวยแต่นี่เป็นนาหว่านนะครับ เมื่อวานก็ จะมุมมอง ข้าวจะขึ้น ขึ้นไม่ค่อยสวยเหมือนนาดำนะครับ เอ๊ะผมเจอผีเสื้อ ไหนไปดูผีเสื้อแล้ว เฮ้ยสวยนะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ผีเสื้ออะไรสีเหลืองๆมาเป็นคู่เลย อุ้ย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  อ้าวอุ้ย เขาบินอะไรของเขานะ <laughs> อันนี้อาจจะย้อนแสงนะผมไม่มองเห็นกล้องว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง โอ้ย บรรยากาศดีครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เอ๊ะ อืมฝั่งนี้ดอกหญ้าจะเยอะนะ หญ้าจะเยอะครับ เดินไปสุดกันหน้ากัน ฝั่งนี้หญ้าก็จะเยอะมากไป เขาน่าจะไม่ได้เอาปุ๋ยมาหว่านหรือเปล่า อุ้ย นี่ก็คือถ้าเกิดว่า อีกพรุ่งนี้ก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านแล้วนะครับเพราะว่าดูตัวของ ข้าวแล้วเขาเหมือนจะ โตที่จะใส่ปุ๋ยได้แล้ว อุ้ย ดอกหญ้าเยอะครับ อืม เราเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนไปดูบรรยากาศทุ่งนา คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปอะไรนะครับ เป็นคลิปที่พาชมบรรยากาศทุ่งนะครับ จริงๆอยากจะพาเที่ยวนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเลย จะมีแต่กินแล้วก็นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา จริงอยากไปเที่ยวนะครับทุกคนมัน คือบางครั้งนะครับ เราก็มีเหตุที่ไม่ได้ไป แต่ก็คงว่าถ้าเรามีโอกาสเที่ยวนะครับช่วงที่เรายังมี แรงมี อะไรหลายอย่างมีเวลานะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ได้ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ดีโดยเฉพาะนะครับไปเที่ยววัด ตรงนี้น่าจะโดนตัดใบข้าวไปนะครับ โน้นเกรียนไปเลย เฮ้ย แดดก็เริ่มร้อนแล้ว อืมดูแบบ ย้อนแสงอาทิตย์สักหน่อย ก็ดีนะครับ จากได้กลับมาบ้านสักทีก็นึกถึงย้อนวัยที่เราเด็กวิ่งวิ่งเล่นกันนะครับ พ่อแม่ก็ทำนาเราก็อยู่บนคันนาเล่น กับน้องอะไร ไป แต่ทุกวันนี้นะครับเด็ก ก็น่าไม่น่าจะได้มาแล้วล่ะ เพราะว่าน้องๆก็คงไม่มันไม่เหมือนเดิมนะครับ ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะทุกคน แต่ก็อยาก ทุกคนครับผมมาที่ไหนที่หนึ่งนะ ผมมาเจอนี่ครับ อยากให้ทุกคนเห็นว่าที่ที่ดักปลาที่ดักปลา นี่ครับ เดินมาเจอพอดี ดู ว่าเขา คิดว่าคงไม่มีน้ำมันไม่มีปลาก็คงไม่เข้า มาดูกันนะครับ ที่ไม่มีอะไรเลย โล่งเลยครับโล่งอยู่ข้างใน นะน้ำมันไม่เยอะครับปลาก็คงไม่เข้ามา นี่ครับนี่ก็คือวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีธรรมชาติบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ เวลา หาปลาหาง่ายมากเลย ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆมาทำเหมือนรุ่นเก่านี่ก็คงจะดีนะครับแต่เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยมา หาปลาแบบวิถีชาวบ้านเรานะครับแต่ก็อาจจะมีนะครับแต่น่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศอีก ที่หนึ่งนะครับที่ผมมา โอ้ ตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับทุกคน อ้าวมีนกด้วยบินอยู่บน ท้องฟ้านะครับบรรยากาศแล้วก็เสียงนก เสียง ไม่รู้เสียงอะไรดัง คิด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 นะ อืม ถนนที่เข้ามานะครับอาจจะ ไม่ได้ติดถนนก็ต้องมีคันนาใหญ่ครับแต่ทีนี้ก็เขาก็เลยทำถนน เข้านานะครับนี่ คือ ถ้าที่นาใครนะครับ ไม่มีถนนเข้ามาอย่างนี้นะครับจะลำบากมากนะครับ แล้วก็ถ้านาใครนะครับถนนสิ้นสุดแค่นี้ นี่ครับ ถ้าเกิดแปลงนี้เขาทำแล้วเราจะเอารถไถไปทำลำบาก เราต้องทำพร้อมกับเขาหรือทำทำก่อนเขาครับ นี่เป็นข้อที่ ถ้ามันไม่มีถนนไปนะครับรถไถนาเราจะเข้าไปไม่ได้ครับเราต้องมี เราต้องทำก่อนเขานะครับเนี่ยครับ ส่วนบรรยากาศตามคลองนะก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับเต็มไปหมดเลย เนี่ย อืม เราไปดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็จะมีคันนาก็ใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ก็รถก็น่าจะเข้าได้อยู่ โอ้ย บรรยากาศเริ่มร้อนแล้ว ร้อนจริงครับ สิบโมงแล้ว ร้อนจริงๆ เฮ้บรรยากาศก็ดีนะครับแต่ ตอนนี้ผมมาอยู่หาหลบแดดอยู่นะครับตอนนี้มาอยู่หลังกอไผ่ แล้วก็ เป็นที่หลบแดดได้ดีนะครับ ถ้าเป็นทุ่งนาใครแบบโล่งๆไปเลยครับโล่งๆแบบไม่มีต้นไม้นะครับเนี่ย ถ้าเกิดน้ำมีต้นไม้นะ แดดร้อนนี่วูด ถ้าไม่ทำเขาเรียกไงเถียงนาหรือไม่เอาเต็นท์ มามุงเพื่อกันแดดนะครับผมว่าร้อนมากแต่ที่นี่นะครับยังมี ต้นไผ่นะครับ เนี่ยไฟสำหรับหลบ แดดหลบฝน มีเสียงเครื่องบินเลย นะครับ เพราะมีสระน้ำตรงเนี้ย ชาวนาก็จะทำสระน้ำไว้นะครับเผื่อวันปีไหนมันไม่ค่อยมีน้ำเขาก็จะ เอาน้ำนะครับสูบน้ำจากนานะครับเฮ้ยไม่ใช่สูบน้ำจากสระนะครับบ่อบ่อปลาเนี่ยบ่อเรียกว่าบ่อบ้านผมก็จะเรียกว่าสระในภาษาอีสานนะ สูบเข้าไปในที่นานะครับเพื่อจะให้ต้นข้าว โตแล้วก็สวยงามแล้วก็ไว้เก็บเกี่ยวผลิตผลไปนะครับปลายปีแต่ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยนะครับแต่ก็ พอพอได้ครับจริงๆอยากให้ตกมากกว่านี้นะ นี่ต้นข้าวก็ เริ่มเขียวขจีแล้ว แดดจริงๆร้อนจริงครับ ชาวนานี่ต้องอดทนมากเลยนะครับกว่าจะทำได้ ผลิตข้าวออกมาให้เราได้ รับประทานกันนะ ต้องใช้เวลานานหลายเดือนแล้วก็ทนแดดทนฝนกันนะครับ อืมกอไผ่ ไม่มีหน่อไม้ หาไม่เจอเลย อ๋อนี่ไงหน่อนึงนี่ไงหน่อนึง นี่เป็นหน่อไม้นะครับ เอาไปหมกเอาไปแกงเอาไปจิ้มน้ำ พริกกะปินี่อร่อยเลยแหละ อืม ทุกคนครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถกันก่อนนะครับ ก็ ทุกคน ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะ เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหรือไม่ เป็นประโยชน์หรือยังไงก็ ฝาก ติดตาม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มี อะไรมากนะครับแค่จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศย้อนวันวานกันที่ทุ่งนา ในวัยเด็กกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้านี้ผมจะไปเที่ยว ที่วัดแน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ